เนื่องด้วยโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้จัดกิจกรรมดำนาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้ชื่อ ต้นกล้ากสิกรรมธรรมชาติ สาธิตพิบูลสงครามในวันนี้ และการจัดทำแบบโคกหนองนาได้รับการสนับสนุน จากเครือข่ายกรมชลประทาน หน่วยส่งน้ำและบำรุงรักษายมน่าน และทีมวิทยากรดำนา จากศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก
ตั้งใจมาดำนาอย่างเดียวเลยไม่คิดว่าจะต้องมาอ่านอะไรเนาะเขาเชิญมาดำนาก็มาเลยเพราะว่า เป็นอาชีพเดิมอยู่แล้วนะ
คาดว่า จะมีใครรอเกี่ยวไหมออโต้รอเกี่ยวกันไหม
นักเรียนไปรวมกลุ่มหาวิทยากรใกล้ๆค่ะประดู่อินทนิน
slow หน่อย slow นิดนึง จะเว้นระยะห่างระหว่างกอข้าวเท่าไหร่ดีคะ
ดูเด็กหน่อยเร็ว มาตั้งแถวผู้ชายมาตรงนี้สิคะ ต่อแถวตรงนี้เลยค่ะนั่นแหละ
ตรงไหนที่ไม่มีโคลนเราก็เอาโคลนมาปิดรากข้าวเพื่อไม่ให้ข้าวลอยนะครับ เราทำกันหลายคนเราต้องช่วย กันห้ามห่างเกินเนาะ